แผนภูมิรูปภาพ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพกันเลยครับ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบสัตว์ชนิดต่างๆ มีแมว สุนัข กระต่าย เต่า และนักเรียนที่ไม่ชอบสัตว์ชนิดใดเลย โดยกำหนดให้รูปวงกลมหนึ่งรูปเท่ากับนักเรียนสองคน เรามาดูคำถามกันเลยครับ หนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนที่ชอบสัตว์ สอง สัตว์ชนิดใดที่มีนักเรียนชอบมากที่สุด เรามาดูจำนวนนักเรียนที่ชอบแมวกันครับ มีรูปวงกลมสองรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน จะได้เป็น สองคูณด้วยสอง เท่ากับสี่คน ต่อมาเรามาดูจำนวนนักเรียนที่ชอบสุนัขกันครับ มีวงกลมสามรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน จะได้เป็น สองคูณด้วยสาม เท่ากับหกคน เรามาดูจำนวนนักเรียนที่ชอบกระต่ายกันครับ มีวงกลมสองรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน จะได้เป็น สองคูณด้วยสอง เท่ากับสี่คน ต่อมาเรามาดูจำนวนนักเรียนที่ชอบเต่ากันครับ มีวงกลมหนึ่งรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน จะได้เป็น สองคูณด้วยหนึ่ง เท่ากับสองคน ต่อมาเรามาดูจำนวนนักเรียนที่ไม่ชอบสัตว์ชนิดใดเลยกันครับ มีรูปวงกลมหนึ่งรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคน จะได้เป็น สองคูณด้วยหนึ่ง เท่ากับสองคน ในคำถามที่หนึ่ง เราจะหาจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่ชอบสัตว์ได้อย่างไรครับ อ่า นำจำนวนนักเรียนที่ชอบสัตว์ในแต่ละประเภทมาบวกกันนั่นเอง จะได้ว่า สี่บวกหก บวกสี่ บวกสอง เท่ากับ สิบหก คน ต่อมาคำถามที่สอง สัตว์ชนิดใดที่มีนักเรียนชอบมากที่สุด จากจำนวนของนักเรียนที่ชอบสัตว์ในแต่ละประเภท เราจะเห็นได้ว่า หก คือจำนวนที่มากที่สุด ดังนั้น สัตว์ชนิดใดที่มีนักเรียนชอบมากที่สุดครับ ใช่แล้วครับ สัตว์ที่นักเรียนชอบมากที่สุดก็คือ สุนัขนั่นเอง